เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Solo Leveling ARISE กันอีกเช่นเคยกันนะครับใน part นี้นะครับเราจะมาทำการจัดอันดับหินแห่งพรที่ดีที่สุดในตัวเกม ซึ่งบอกได้เลยครับว่า damage คุณไม่เพียงพอมีหินแห่งพรชิ้นนี้ damage แรงได้มากขึ้น และที่สำคัญครับสามารถผ่านบอสและก็เบรกเกาะบอสหลาย ๆ อย่างได้เร็วยิ่งขึ้นอีกนะครับจะมีหินแห่งพรอะไรบ้างที่ควรหาถ้าพร้อมกันแล้ว ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดติดตามไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับและสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับผมก่อนที่เราจะไปจัดอันดับหินแห่งพรนะครับเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าหินแห่งพรคืออะไรและเราสามารถหาได้จากไหนกันบ้างสำหรับหินแห่งพรนะครับคือเราสามารถใส่ให้กับตัวละครหลักของเราซองจินอูนะครับซึ่งเราสามารถวางหินแห่งพรได้สูงสุดอยู่ทั้งหมด4ชิ้นซึ่งทั้ง4ชิ้นนี้นะครับจะแบ่งตามระดับเลเวลของเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น70 60 50 แล้วก็เริ่มต้นนะครับในส่วนของเริ่มต้นเนี่ยจะสามารถวางได้1ชิ้นซึ่งส่วนใหญ่ครับเขาจะนิยมวางในส่วนของการคืนชีพซึ่งหินนี้ครับมันจะเป็นการสำเร็จ quest ประจำวันเราก็จะได้รับมาอมตะ4วิแล้วก็จะฟื้นคืนชีพด้วยเลือด 2,000 นะครับเพิ่มเติม 4% ของพลังชีวิตสูงสุดก็แล้วแต่ว่าณปัจจุบันนั้นมีเลือดเท่าไหร่และที่เหลือนะครับอีก3ช่องจะทำการปลดตามเลเวลของเพื่อนๆนะครับสำหรับวิธีการได้รับหินแห่งพรนะครับหลักๆเลยคือเราจะได้จากการผสมนะครับผมนี่นะฮะก็เป็นในส่วนของหินแห่งพรแบบผงนะครับเนี่ยสะสมครบ50เศษนะครับจากนั้นเราทำการผสมเลยโอกาสติดสำเร็จครั้งใหญ่อยู่ที่ประมาณ 2% นะครับผมก็แล้วแต่ดวงนะว่าจะออกหรือเปล่าแต่ถ้าผสมได้ซ้ำนะครับเราสามารถนำมาหลอมซ้ำตรงนี้ได้อีกนะครับซึ่งบอกเลยครับว่ามีตั้งหลายอันแต่ผมก็ดันซ้ำแต่อันเดิมๆนะฮะซึ่งการผสมซ้ำนะครับมันจะมีโอกาสติดสำเร็จครั้งใหญ่อยู่ที่ 35% ถ้าไม่ติดครับมันจะบวก 1% ไปเรื่อยๆถ้าครบ10เมื่อไหร่ครับจะเป็นการการันตีให้กับเพื่อนๆนั่นเองซึ่งหินแห่งพรแต่ละชิ้นนะครับมันมี status ที่แตกต่างกันมากๆครับแล้วก็ถ้าใครได้ชิ้นไหนมาเนี่ยบอกเลยว่าจะช่วยเพิ่มในส่วนของ damage skill แล้วก็ทำให้คุณสามารถเคลียร์มอนเหล่านั้นได้เร็วยิ่งขึ้นส่วนเศษพวกนี้ครับเพื่อนๆสามารถได้รับจากการทำ quest รายวันทำกิจกรรมแล้วก็ไต่ในเรื่องนะครับตามจุดนี้เลยนะครับมันมีในส่วนโบนัสร้านค้าแลกเปลี่ยนร้านค้าวัตถุดิบอาวุธแล้วก็เล่นอำนาจแห่งความพินาศนะครับหรือว่าตีมังกรนั่นเองนะฮะก็สามารถได้รับมาในส่วนนี้เนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ได้จากการที่เราไต่ในเรื่องอะไรครับได้เยอะที่สุดแล้วแหละโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาทำการจัดอันดับหินแห่งพรกันหน่อยละกันว่าอันดับ1จนถึงอันดับ6เนี่ยตัวไหนดีที่สุดนะครับขอยกให้1ในใจของผมเลยนะครับผมหินแห่งพรชิ้นนี้ครับนั่นคือในส่วนของการมองทะลุจุดอ่อนซึ่งในการมองทะลุจุดอ่อนในที่นี้ครับถ้าเป็นระดับตำนานเนี่ยปริมาณ damage ถ้าจุดอ่อนจะเพิ่มขึ้น 20% ซึ่ง 20% เนี่ยเป็นอะไรที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆครับแค่ปกติ 4% เนี่ยก็ทำ damage เพิ่มเติมได้โคตรจะเยอะแล้วนะอันนี้ถ้า 20% นะครับเพิ่มได้เยอะมากๆครับที่สำคัญมันเป็นในกรณีที่เราเอาอาวุธไปแต่ละธาตุตัวซองจินอูมีธาตุของ skill นะครับซึ่งแต่เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์และสามารถใช้ได้หลายบทบาทมากๆครับอันนี้ค่อนข้างที่จะดีที่สุดนะครับในบรรดาที่ผมยกให้เป็นอันดับที่1นะครับผมอย่างต่อมาครับอันดับที่2อันนี้เฉพาะกลุ่มกันหน่อยละกันครับนั่นคือในส่วน ของนักล่าบอสนะครับสำหรับนักล่าบอสนะครับเพิ่มปริมาณ damage ที่สร้างแก่บอสเพิ่มขึ้น 20%แต่จะ cooldown dash เพิ่มขึ้น 30% ก็คือการหลบขั้นสูงของเราแหละหรือว่าการหลบหลีกของเราเนี่ยจะถูก cooldown เพิ่มขึ้นแต่แลกมากับปริมาณที่เราสามารถสร้างในบอสเพิ่มขึ้น 20%ซึ่งหินเนี้ยเหมาะสำหรับการเคลียร์ content ที่เป็นแบบว่าบันทึกแห่งกาลเวลาหรือว่า content ที่เราจะต้องทำการรีด damage ใส่บอสเร็วๆนะครับซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆในส่วนของนักล่าบอสนั่นเองอย่างต่อมาครับผมประเภทที่เราจะต้องทำการเบรกเกราะบอสก่อนที่เราจะสามารถทำ damage ได้แรงซึ่งในส่วนนี้ครับมันแล้วแต่กรณีเนาะบางกรณีที่ damage เรามากอยู่แล้วนะครับบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำการเบรกเกราะบอสในกรณีที่ค่าพลังคุณมากคุณจะได้รับโบนัสแต่ถ้าค่าพลังคุณไม่ถึงนะครับเป็นสีขาวหรือว่าเป็นสีแดงที่โดนโทษนะครับการเบรกเกราะได้เร็วครับจะทำให้คุณสามารถรีด damage กับบอสได้ไวยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนนี้ครับแนะนำในส่วนของบทขยี้ได้เลยนะครับในส่วนของบทขยี้เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น 30% และก็ปริมาณ damage แก่เป้าหมายที่อยู่ในสถานะเบรกหรือว่าเกราะแตกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 30% ซึ่งในส่วนนี้ครับก็ต้องบอกก่อนว่าเวลาเกราะแตกเนี่ย monster ตัวนั้นจะ stun อยู่ที่ประมาณ 3-5 วิโดยประมาณและบางตัวครับมันจะมีความสามารถในการ regen เกราะของเขากลับมาใน wave ที่ 2 ได้นะครับและบางตัวก็ไม่มีครับซึ่งในส่วนนี้ครับให้เพื่อนสังเกตสัญลักษณ์รูปโล่นะครับหรือว่าคำว่า break gauge นะครับมันจะมีในส่วนของเป็นเครื่องหมายนะครับหมุนวนนะครับอันนั้นคือสามารถ re-gauge ได้นะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่เบรกเกราะแตกแล้วมันก็จะสามารถเพิ่มเกราะได้อีกรอบหนึ่งแต่ในส่วนของการทำ damage เนี่ยเราสามารถทำ damage ได้รุนแรงเช่นเคยนะครับผมอย่างต่อมานะครับผมในส่วนนี้ผมชอบเป็นพิเศษเลยนะครับในส่วนของอาณาเขตจักรพรรดินะครับในส่วนของอาณาเขตจักรพรรดินะครับมันจะเป็นในส่วนของการสร้างอาณาเขตเวลาเราเรียกออกมาเนี่ยมันจะเป็นอาณาเขตสีดำของเราชัดเจนมากๆเลยซึ่งในส่วนนี้ครับพลังโจมตีของเงาที่อยู่ในอาณาเขตนะครับจะเพิ่มขึ้น 100% และยังสามารถสร้าง damage แก่ศัตรูในขอบเขตเท่ากับ 100% ของพลังโจมตีของซองจินอูเนี่ยทุก 1 วินาที ซึ่งระยะเวลาต่อเนื่องนะครับอยู่ที่ประมาณ 8 วิเหมาะสำหรับการเคลียร์มอนหมู่แล้วก็เอาไว้รีด damage ในกรณีที่มอนเยอะๆและเป็นกระจุกนะครับซึ่งในส่วนนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆครับในการเคลียร์มอนหมู่เนาะในส่วนของอาณาเขตจักรพรรดิเงานั่นเอง อย่างต่อมาครับก็เป็นในส่วนของเฉพาะกิจแล้วนะครับผมเพราะว่าที่ผมแนะนำอันนี้ก็จะเป็นอันดับที่ควรมีภายในอดีตแล้วก็ถ้ามีครบทุกอันได้ก็จะยิ่งดีมากๆต่อไปจะเป็นในอย่างเฉพาะกิจที่เพื่อนๆมีนะครับก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจิตสังหารนะครับที่เมื่อถูกโจมตีครับพลังโจมตีของเป้าหมายจะลดลงแล้วก็พลังป้องกันของเป้าหมายเนี่ยก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 6 วินาทีอันนี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานะที่ติดตลอดกับ monster ทุกตัวแม้กระทั่งบอสก็ตามนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ในกรณีที่ใครมี อย่างต่อมาครับก็คือในส่วนของปลุกพลังซ้ำอันนี้จะช่วยในส่วนของการ cooldown ของ skill ลดลง 20%ครับทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ skill ได้ไวและก็ใช้ได้บ่อยยิ่งขึ้น และอันต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของการระเบิด mana อันนี้ก็จะเป็นการใช้ปริมาณพลังเวทเนี่ยเพิ่มขึ้น 16%แต่แลกมาด้วยในส่วนของพลังโจมตี 16%ซึ่งในส่วนนี้ครับมันเป็นด่านที่เราจะต้องแบบว่ารีด damage จริงๆนะครับไม่ใช่ด่านที่จะต้องยื้อการต่อสู้ ถ้าเป็นด่านรีด damage อันนี้ค่อนข้างใช้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นด่านที่ต้องยื้อการต่อสู้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่า mana ของเรามันจะหมดไวมากๆแล้วก็กว่าจะ regen กลับมาเนี่ยเราค่อนข้างจะเสียเปรียบมีโอกาสที่เราจะแพ้ในด่านนั้นๆสูงมากๆเลยนะครับผมอันนี้ในส่วนของการระเบิด mana นะครับอีก 2 อันนะครับที่ยังพอใช้งานได้นะครับก็คือในส่วนของ quest ประจำวันในกรณีที่เราพลาดเยอะหรือว่าบอสเนี่ยโจมตีเราค่อนข้างถี่ครับการอมตะแล้วก็การคืนชีพเนี่ยเป็นอะไรที่ ตอบโจทย์ในส่วนนี้นะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยเรายังมีโอกาสในครั้งที่2ในทำ damage ใส่กับบอสตัวนั้นคืนนะครับ เพราะว่าก่อนที่อมตะเราจะสิ้นสุดใน 4 วินาทีนะครับเราก็จะได้เลือดกลับมาเนี่ยซึ่งใน 4 วิเนี่ยเราสามารถไปแลกได้เต็มที่เลย หลังจากอมตะหมดเนี่ยเราค่อยกลับมาดึงจังหวะแล้วก็เอาในส่วนของมินมา heal หรือว่าเอาตัวละคร support ตัวอื่นมาช่วยในการ buff damage แล้วก็รอ cooldown skill เพื่อที่เราจะสามารถรีด damage skill ในครั้งต่อไปได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับในกรณีที่ใครหลบยังไม่ค่อยเก่งนะ และอย่างสุดท้ายครับนั่นคือในส่วนของวิชาดาบขั้นสูง วิชาดาบขั้นสูงเนี่ยครับเมื่อพลังชีวิตของเรานะครับต่ำกว่า 70%ครับปริมาณ damage จากการโจมตีศัตรูก็จะเพิ่มขึ้น 14%ก็ในกรณีที่เลือดเราลดเยอะนะครับลดไวหรือว่าหลบไม่เก่งครับ skill นี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ในส่วนของการเพิ่มปริมาณ damage นั่นเอง สามารถใช้ได้แก้ขัดเฉพาะทางได้เช่นเดียวกันครับส่วนดู skill อื่นนะครับในส่วนของหินแห่งพรเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็พอใช้งานได้ครับแต่มันก็เฉพาะด่านจริงๆ ก็ไม่ควรแบบว่าใช้เป็นอันหลักนะครับเพราะว่าบางครั้งมันเป็นการที่จะทำให้ตัวละครของเราเสียเปรียบหรือว่าบางครั้งอ่ะการที่เราได้หินแห่งพรชิ้นใหม่ที่ดีกว่า มันก็ย่อมดีกว่าเสมอนะฮะโอเคครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ5อันดับหินแห่งพรที่เพื่อนๆควรมีประจำ ID และผมก็เพิ่มเติมให้อีก 5 ชิ้นในกรณีที่เราไม่มีในส่วนของ5อันดับที่ผมกล่าวมาข้างต้น ซึ่งในส่วนนี้ครับหินแห่งพรจะได้รับเยอะขึ้นในส่วนของที่คุณเนี่ยทำการลงกิจกรรมบ่อยๆ แล้วก็เคลียร์บอสเคลียร์อะไรทำ damage ตามที่เพื่อนๆไหวเนาะและที่สำคัญการเคลียร์ chapter hard เนี่ยก็จะช่วยให้เราได้รับเนี่ยส่วนผงแห่งพรเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับในส่วนนี้ก็อย่าลืมทำในส่วนนี้กันด้วยนะทุกคน เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถหาหินพรมาใส่ใน ID ของเพื่อนได้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงเป็นเพียงเท่านี้ครับหากผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ